อยู่หน้าจอเตรียมพร้อมนะครับ พรุ่งนี้ต้องพาแม่ไปหาหมอ แต่ว่า อยากอัพอ่ะ วันนี้เข้ากลุ่มของ FC Online by Player บอกชื่อกลุ่มแล้วกัน เห็นมีคนบอกว่าวันนี้เรทดี แต่ไม่แน่ใจว่าเรทดีของเขาคือ วันนี้ ซึ่งเป็นวันที่ 16 หรือเปล่า ของอาร์มเนี่ยเข้าสู่วันที่ 17 แล้ว กลัวจะเป็นเรทไม่ดี ก็ ยังไงดี กิจกรรม ไหนๆก็ บ่นเข้าไปเมื่อวานใช่ไหม ก็เท่ากับเข้าได้หมดแล้วนะครับ ก็เขาคงแก้ไขแล้วล่ะก่อนที่ คือเขาคงไม่มาดู คลิปอาร์หรอกนะ แต่ว่าเขาแก้ไขแล้วพอแก้ไขปุ๊บ พอเข้าก็เข้าไม่ได้ เอาเข้าไป FC Pass February นะครับ เข้าไม่ได้เฉยเลยได้แล้วนะ หรือต้องด่าเนี่ย องค์การ เข้าได้นะครับ แล้วก็ <coughs> อามรับไม่ได้รับทำภารกิจครบไปแล้ว คือมันต้องมานั่งแบบเป็น ภาระนะที่มานั่งเล่น ไปล็อกอินเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกนะ เล่น Manager 25 เกมไม่มีปัญหาเล่นคลาสสิกแต่ต้องชนะ 5 เกมเนี่ยแม่งมีปัญหา ขอโทษ หยาบคายแล้ว <laughs> เอาล่ะคำพวกนี้มันก็เป็นคำติดปากของคนเราทั่วไปเนอะ Buddy Player มันยังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะ ก็ ก่อนจะนอนแบบตาไม่หลับ <laughs> ไม่อยากใช้คำว่านอนตายเลย อลันเชลเลอร์ จำไม่ได้ละ ครั้งนี้เท่าไหร่ละ แต่รู้ว่าหลายครั้งแล้ว ก็ วนไปวนมา วันนี้เมาๆมึนๆนะครับ เหลือ การอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง ของ กิจกรรม TOTY Special Mission นะครับ ก็ จะได้ไปนอนละ <laughs> แต่ว่าไอ้เรื่องปล่อยมันเล่นนี่ปล่อยมันไป พรุ่งนี้ก็ได้ไม่ซีเรียส แต่ว่าอัพนี่ต้องอัพกลางคืน เป็นความเชื่อส่วนตัวของอาร์มนะ ส่วนมากมันจะดีแหละ แต่ก็ไม่รู้แหละ ตอนกลางวันอัพทีไรนะเคยนะครับ ช่วงเช้า ช่วงกลางวัน ช่วงบ่าย ช่วงเย็น มันจะแตกแบบ ไม่รู้จะอุทานอะไรเลย เดี๋ยวจะออกมาหยาบ อลันเชลเลอร์ ไม่ไปสักที น่าจะ 4-5 ครั้งแล้วนะครับ ถ้าหมดจากเชลเลอร์ไปก็ต้องเป็นไมเคิลลอดู ตัวนี้ แพงกว่าเชลเลอร์แล้วก็ สูงกว่า OVR สูงกว่าเนาะจริงๆมันก็น่าเก็บไปอัพตู้กันแหละแต่ว่า นี่เดี๋ยวดูนะบูทหนึ่งบูทหนึ่ง กะจะเอา ไอ้สองตัวนี้ แต่มันก็5กับ5แล้วดูไม่มีบูทด้วย เสียวเสียวขอใช้คำนี้เลยเสียวเสียว เอานี่ไปแล้วกันเดี๋ยวเผลอๆขายซะเลย ก็เชลเลอร์ไปซะ ก็มาดูกันครับว่าจะได้ไม่ได้ เพราะว่า ไม่มันเหลืออีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่า มันก็ไม่มีอะไรดีแล้วล่ะแล้วมันถ้ามาเปิดอีกเปิดแพ็คอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่า ไอ้ที่เราขายไปเนี้ยเรากลับมาเราก็ต้องขายพวกนี้อีกนะก็ เอาไปขายทิ้งก่อนนะเหมือนกับหาเนื้อที่ว่างนะครับ วันนี้มีคน ไม่ใช่ดิจะพูดไงดิ วันนี้เข้าไปดูมี หลายๆสตรีมเมอร์หลายๆยูทูบเบอร์หลายๆอินฟูเปิดแพ็คแล้วเหมือนกัน ก็ เหมือนเดิมเนาะก็เขาก็ได้บวก8กันเยอะ ตอนนี้บวก8มันก็คือมันได้กันเยอะนะครับบางคนข้ามไปบวก9บวก10มาแต่ไม่ค่อยเห็น สายฟรีก็ ป่ะ ค่อยว่ากัน แค่เอาไป6ก็ดีใจแล้ว6เนาะ วันนี้เขาบอกเรทดีแล้วก็มาอัพให้ดูด้วย เชียร์เลอร์ด้วย หลายครั้งแล้ว โอ้แตกเห็นไหม เนี่ย เกมใจร้าย ไหนก็ไหนแล้วเนื้อที่มันเหลือน้อยมากครับเราดูไปเลยแล้วกัน ให้มันสะบั้นไปเลย เหนื่อยใจ วิเชียเลอร์มีขายไหม มีก็ไม่ซื้อแม่งแล้วบอกตามตรง 4-5 ครั้งแล้วมั้ง แต่บางคนเขาก็บ่นเหมือนกันนะเขาท้อ เดี๋ยวนะ108ใช่ไหม อะไรไปอัพดีล่ะ อันนี้เลยไหมจอห์นบ้า107ไม่รอด ไม่มีด้วยสิเนี่ย ตายละ เหนื่อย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  โอ้หมดจริงๆนะเนี่ย เลยไม่รู้จะอะไรอัพเลย มาแผน2 พามาดูไอเทม เปิดแพ็คดีกว่า ได้มาจากกิจกรรมในออนไลน์ครบ180 นาที นี่ครับ มาตัวนี้ดีกว่าลอตเตอรี่ วันนี้มีใคร ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลบ้างไหม ไหนๆก็ลอตเตอรี่แล้ว มันก็เป็นการพนันที่ถูกกฎหมายที่บ้านเรา มีเล่นอย่างเดียวเนาะ ถ้าเกิดเป็น บอลก็ต้องเป็น ร้านพูถูกกฎหมายของเมืองนอกนะ ที่เหลือนี่โอ้โห เถื่อนหมดมันก็ไม่ดีแหละแล้วพูดทำไมเนี่ยอ่ะ บ่นไปเรื่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวนะ November November December เท่ากับว่า เหลือ November ของกล่อง Silver กับ Gold แล้วอ่ะเปิดไปซะ เดี๋ยวที่เราเหลือไปแล้วเพราะเชลเลอร์แตกไปแล้วเฮ้ย กดผิด มีให้อัพไหม เดี๋ยวดูนะครับกล่อง ที่มันเป็น SVIP จะได้ ตัวดีบ้างไหม 99 2ตัว ก็น่าจะ เอาไปอัพ เป็นอะไรได้นั่นแหละ ในวันนี้บอก rate บอกแล้วละ rate ดีคือของเมื่อวานไง พอข้ามวัน rate ไม่ดีเลย โอ้ โอคาซากิ มันก็เล็งไว้นะโอคาซากิกะว่า จะเอาไปตี เป็นนักเตะ ในสต็อกแต่ว่า ค่า ทักษะไม่เยอะ โอ้เดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ย2เบิร์กวิง ใช่ไหม เคยอยู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ใช่ไหม อาแจ็คไปอาแจ็คแล้วโอ้107ดีดีดี ปัญหาคือ อัพไม่ได้อีก เอาไว้อัพ เดี๋ยวก่อนนะ ทำได้แค่อัพเลวานเนาะ เลวานไม่อัพเลยล่ะบอกตรงเอาตัวเซนจูรี่ดีกว่า เดี๋ยวดูใส่ดูโอ้เยอะเยอะเยอะ เดี๋ยวให้ว่ากันครับอาจเอาเลวานเป็นอะไรเลวาน คือว่า ดูซิได้ไหม ยอม เอาบวก2แบบตีบวก1ไปเพิ่มเป็นบวก1ได้ มีแคร์ด้วยให้มันเสียหน้าที่ไป เดี๋ยวเขาดู โอคาซากิก่อนครับ เซนจูรี่ด้วยนักเตะ อยู่ไหนเนี่ยงงเลย นี่ ดูดิแค่ทักนิสัยคือหม่งบอลดี ปล่อยเขาไป เอา นี่แหละ มันเดี๋ยวเป็นนักเตะคืนมาแล้วเดี๋ยวดูมี ช่องเปิดมาเดี๋ยวเปิดการ์ด เพิ่มให้ดูหน่อย ป่ะได้6อย่างน้อยก็6เนาะ บังคับให้เราตีอะไรให้มันเสียไง แล้วตอนนี้ตัวก็หาซื้อยากยาก ได้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับมาอัปเดตว่า แตกเชียร์เลอร์ หลายรอบไปนะ โอ้โห ถ้าจำไม่ผิดนี่ 4-5 รอบแล้วนะอลันเชียร์เลอร์ ชักเกียดแล้ว ไม่รู้ที่มีเนื้อที่ว่างไหม วันนี้ครับเจอ เล่น1-1นะจับคู่กับอีกคนหนึ่งเขาเล่น เก่งอ่ะยอมรับเขาสวิตตัวไปเจอแบบไปดักบอล ฝั่งตรงข้ามได้แบบ แม่น แต่ฝั่งตรงข้ามเป็น icon GM นะ โอ้ แพ้ เบียดสกัดยังไงก็ไม่รอด จะบอกว่า ไม่จำเป็นว่าคลาสดีแล้วจะต้องชนะเสมอไป เล่นฝีมือเก่งก็ได้ อยากจะบอกว่า มันสู้กันไม่ได้จริงๆแหละ คนมันก็เหมือนกับรถนะครับ คนขับเฟอร์รารี่กับคนขับรถแบบ ธรรมดาเงี้ยยังไงรถธรรมดามันก็สู้ไม่ได้ความเร็วมันสู้ไม่เหลือเยอะเลยฮะ ใช่ไหม จะมาว่าไม่ได้หรอกว่าโอ้ยฝีมือคุณห่วยเองอะไรประมาณนี้ ตัวดีมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว พลังเยอะกว่าเหมือนผู้ใหญ่ต่อยกับเด็กอะ ไงเด็กมันก็แพ้ ตบหัวก็มึนแล้ว เดี๋ยวเริ่มบ่นมัวสัว กัตตุโซ่ ไม่อยากซื้อเป็นล้านเลยบอกตรงมันเปลืองเงิน เดี๋ยวก่อนนะ วิลเลียน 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 เฮ้ย เดี๋ยวมาดูกัน มันหาซื้อ เดี๋ยวนี้ซื้อยากอะครับ มาไหม 950โอ้ย 885 น่าซื้อจุงเบย ซื้อไปก่อนละกัน งก หมูขายทั้ง3ตัว เดี๋ยว มาดูนี่ดีกว่า ไล่ราคาดีกว่าครับ ไม่มีขาละ นี่ราคาตกอีกแล้ว เดี๋ยวดูนะ ถ้ามีขาจะซื้อมาอัพ ยังไงก็อยากได้ อยากอัพเป็นแปดกับเขาบ้าง เห็นมีบางคนนะครับมาแบบถูกใจอะไรอย่างเงี้ย มาพูดคุยกัน อะไรจะเลยไม่ซื้อแพง บ้างก็ได้นะครับว่า มีบวกแปดกันกี่ตัวแล้ว มีตัวไหนบ้างแล้วอะไรประมาณนี้วันนี้ตีได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็อยากมีแบบ ที่บอกครับเหมือนมานั่งคุยกันแต่ไม่ได้ไลฟ์สดเท่านั้นแหละ ไม่ได้แบบ stream อะไรเงี้ย ก็มาอัดคลิปแล้วก็พูดคุยกันเนาะ โอ้โห พักจีซุง แต่ว่าก็7โอ้ รอกาตุโซ่ดีกว่า ไม่มีขาย คันตุน่า โอ้โหล้าน พันล้าน เอวาน โอ้ เดี๋ยวก่อนนะไมเคิลลาวดู ถ้าซื้ออีกตัวหนึ่งมา จะดีไหมอ่ะ อันดับบวก4ใช่ไหม108 อาร์มยอมแบบตัวหนึ่งทิ้งไปเลย อีเคคาซึยะอย่างนี้ น่าสนใจนะ นี่ก็ไม่หรอก ก็ต้องเป็นราวโดบอีกตัวหนึ่ง แล้วถ้ามันแตกล่ะ <laughs> ซื้อได้ถูกดีนะ โอเค เท่านี้นะครับวันนี้ 16 นาทีกับการบ่นโมซัวโมซัวแล้วก็ ไอ้นี่ให้ดู สรุปเชลเลอร์ก็ ต้องสู้กันต่อไปนะทาเคชิ ก็อันนี้อัพไม่ผ่านครับ นี่มี7แล้ว มี7แล้ว <laughs> มิลเลียนที่ 484 ไม่มีขาย โอเคครับ วันนี้เท่านี้แหละ ให้ดูว่ากิจกรรม เข้าได้หมดแล้วนะ ก็น่าจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ น่าจะเป็นที่ตัว FC Online เองแหละ ที่ มัน เสียแหละ ก็ อัพกิจกรรมที่เป็นที่อะไรประมาณนี้ก็อย่างที่คลิปที่แล้วบอกนะครับ ก็ทนทนเล่นกันไปไม่มีอะไร เดี๋ยวก่อน มันเหลือเนื้อที่ปะ ไหนก็เหลือแล้ว เปิด2ตัวนี้ดิ เปิดโชว์บ้าง ของฟรีเผื่อจะมีดีอย่างที่อ้ำบอกครับ บางตัวอย่างเดวิดเบคแฮม ที่อ้ำมีเยอะเนี่ยไม่ได้ไปซื้อหรือไปดักซื้อเลยจริงๆนะ มัน เปิดอย่างเงี้ยได้มาเองก็สายฟรีก็โอเคก็ดีก็มีได้ดีอยู่เลย แต่มันไม่ได้บวก8ไม่ได้บวกอย่างอื่นกับเขาไงได้มันแบบ ธรรมดาธรรมดา ถ้าไม่ซีเรียสนะก็ค่อยๆเก็บไปเถอะชีวิตเรายังอีกไกล เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเกมมันจะแบบ ปิดตัว คงไม่ปิดหรอก อ้าวโอ้ยบวก100ไปไหนเนี่ย สัก8สัก9ได้ไหมไม่ถึงหรอกดูแล้ว อุ้ยเด้อเขาโอ้ยมีแล้วมีแล้วมีแล้ว ได้ของดีแล้ว ถือว่าวันนี้ชิวๆนะครับอ๋อค้าง เปเป้นี่ถ้าคนจำได้ มาเป็นร้อยตัวแล้วมั้งเนี่ย ไปขอดูก่อนครับ โชว์เดิร์กเขากับเขาหน่อย โอ้โห แข็งแกร่งอย่างเดียวบาดเจ็บยาก เซนจูรี่นี่นะ มา ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวก่อนนะ มาเซลเดอร์เยี่ยมก็3ตัวแล้วมั้ง โหกระดุมมากเลยค่ะโอ้ โอ้ ก็ต้อง108อีก2ตัวนะครับ 7เอาอย่างนี้เลยไหมพรุ่งนี้ลองไหม โอเคครับวันนี้แค่นี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็มีสมาชิกมากดติดตามเพิ่มจาก100 808เป็นตลอด11ขอบคุณมากครับก็ ถ้ากดติดตามกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็ดีใจนะครับก็ ช่วยกันหน่อยละกัน ก็ให้มันเป็น สีสันสำหรับอาร์นะครับขอบคุณมากครับวันนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ว่าจะมีอะไรมาอัปเดตเนาะขอบคุณครับ